คลิปนี้ก็เป็นมงคลที่ 6 นะครับ การตั้งตนชอบเนาะท่านบอกว่าการตั้งตนชอบหมายถึงการตั้งเป้าหมายชีวิต ทั้งทางโลกและทางธรรมไว้ถูกต้องเป้าหมายชีวิตไว้ 3 ระดับนะครับ ท่านบอกอะไรคือเป้าหมายของชีวิตเนี่ยครับ คลิปนี้ก็เป็นมงคลที่ 6 นะครับ การตั้งตนชอบเนาะเป็นมงคลสุดท้ายของหมู่มงคลที่ 2 ที่เราจะได้เตรียมความพร้อมของเราในการที่เราจะได้ฝึกตัวเรานะครับ ท่านก็ยกหัวข้อแรกเลยว่าการตั้งตนชอบเนี่ยครับหมายถึงอย่างไร ท่านบอกว่าการตั้งตนชอบหมายถึงการตั้งเป้าหมายชีวิต ทั้งทางโลกและทางธรรมไว้ถูกต้อง แล้วประคับประคองตนให้ดำเนินชีวิตไปตามเป้าหมายนั้นด้วยความระมัดระวัง ท่านป้ายเป็นตัวดำไว้เนี่ยอยากให้เราเห็นประเด็นครับ การตั้งตนชอบเนี่ยก็คือการตั้งเป้าหมายนั่นเอง แต่ไม่ใช่เพียงการตั้งเป้าหมายไว้ลอยๆนะครับ ท่านบอกต่อด้วยว่าแล้วประคับประคองตนให้ดำเนินชีวิตไปตามเป้าหมายนั้น ด้วยความระมัดระวังครับ คือตั้งแล้วก็ต้องทำด้วยนะครับ แล้วท่านก็บอกว่าการตั้งตนชอบนี่สำคัญมาก เป็นขั้นตอนแรกในการสร้างความสุขความเจริญก้าวหน้า เพราะอะไรครับ เพราะท่านบอกว่าถ้าใครตั้งเป้าหมายชีวิตไว้ผิดใช่ไหมครับ เช่นตั้งเป้าไว้ว่าจะเป็นโจรปล้นที่ปล้นเก่งที่สุดเนี่ยครับ หรือเป็นนักผลิตเฮโรอีนที่เก่งที่สุดเนี่ย แล้วพยายามทำไปตามนั้นเนี่ย คนนั้นก็ไม่มีทางที่จะมีความสุขความเจริญก้าวหน้าได้เลย การตั้งตนชอบก็เลยสำคัญมาก เพราะเป็นจุดขั้นตอนแรกครับในการสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวเรา ท่านเลยย้ำเลยว่าผู้ที่รักความก้าวหน้าทั้งหลายเนี่ยจึงจำเป็นต้องตั้งเป้าหมายชีวิตให้ถูกต้องก่อน จากนั้นจึงไปเสาะแสวงหาความรู้ความสามารถภาคเพียรพยายามเพื่อบรรลุเป้าหมายชีวิตที่ถูกต้องนั้นให้ได้นะคือตั้งเป้าหมายแล้วต้องไปแสวงหาความรู้ด้วย แล้วก็ภาคเพียรพยายามเพื่อบรรลุเป้าหมายชีวิตนั้นด้วยนะครับ คราวนี้ ท่านก็อธิบายเป้าหมายชีวิตไว้ 3 ระดับนะครับ ท่านบอกอะไรคือเป้าหมายของชีวิตเนี่ยครับท่านบอกว่าข้อที่1ครับเป้าหมายชีวิตขั้นต้น คือการตั้งเป้าหมายชีวิตเพื่อประโยชน์ในชาตินี้ครับ คือตั้งเป้าหมายเรื่องของชาตินี้โดยเรื่องพื้นฐานครับ เช่น ต้องตั้งตัวตั้งฐานะให้ได้นะครับด้วยการประกอบอาชีพที่สุจริตไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมนะครับจะประกอบอาชีพอะไรกันก็ตามเถอะขอให้เป็นอาชีพที่สุจริต แล้วพอตั้งเป้าหมายแล้ว ก็มุ่งมั่นฝึกฝนตนเองสร้างตัวให้บรรลุเป้าหมายชีวิตนั้นให้ได้นะครับ เป้าหมายชีวิตขั้นที่2ครับท่านเรียกว่าเป้าหมายชีวิตขั้นกลางครับคือการตั้งเป้าหมายชีวิตเพื่อประโยชน์ในชาติหน้าครับเป็นการตั้งเป้าหมายนอกจากจะตั้งฐานะตนให้ได้แล้วเนี่ยเป้าหมายชีวิตในชาตินี้แล้วเนี่ยเนาะก็ยังตั้งใจสร้างบุญกุศลอย่างเต็มที่ครับในทุกๆโอกาสที่อำนวยให้เพื่อสะสมเป็นทุนเสบียงในภพชาติต่อไปด้วยครับท่านบอกว่าบางคนเนี่ยคิดแต่จะหาประโยชน์เฉพาะในชาตินี้โดยไม่คำนึงถึงชาติหน้าเลยคิดแต่จะหาทรัพย์เพื่อตั้งฐานะให้ได้โดยไม่ประกอบการบุญกุศลไว้เนี่ยท่านบอกว่าชีวิตของคนประเภทนี้เนี่ยคงไม่ต่างอะไรกับนกกาเพราะว่าอะไรครับเพราะคิดว่าเกิดมาปุ๊บก็อาศัยพ่อแม่เลี้ยงโตขึ้นมาหน่อยก็เรียนหนังสือหาความรู้โตต่อมาอีกก็ไปทำงานแล้วก็มีครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานดิ้นรนหาสิ่งต่างๆมาบำรุงบำเรอตนแล้วก็แก่เฒ่าตายไปแต่บอกว่าอย่างเนี้ยก็ไม่ต่างอะไรกับนกกาเนาะเล็กมาก็พ่อแม่เลี้ยงสอนให้บินสอนให้รู้จักหาอาหารโตขึ้นไปก็แยกรังไปมีครอบครัวแล้วก็หาอาหารมาเลี้ยงลูกเลี้ยงตัวตามประสานกกาแล้วก็แก่เฒ่าตายไปถ้าทำแค่นี้คนก็ไม่ต่างอะไรกับนกกาแต่ท่านบอกว่า คนเนี่ยมีโครงร่างเหมาะแก่การทำความดีเราทำได้มากกว่านกกานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากจะตั้งฐานะในชาตินี้แล้วเนี่ยเรายังมีเป้าหมายชีวิตในขั้นชาติหน้าด้วยนะครับในขั้นกลางในขั้นชาติหน้าเนี่ยคือต้องสร้างคุณค่าให้กับชีวิตของตัวเราเองด้วยการตั้งใจทำความดีครับประกอบบุญกุศลอย่างเต็มที่เพื่อไว้เป็นเสบียงในการเดินทางข้ามภพข้ามชาติครับเป็นปัจจัยในการบรรลุเป้าหมายชีวิตขั้นสูงสุดคืออะไรครับก็คือการตั้งเป้าหมายชีวิตเพื่อประโยชน์อย่างยิ่งครับ เป้าหมายชีวิตขั้นสูงสุดนี่คือการตั้งใจปฏิบัติธรรมทุกรูปแบบ เพื่อปราบกิเลสให้หมดสิ้นแล้วเข้านิพพานตามพระพุทธเจ้าเนี่ยครับ ท่านบอกว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยก็คล้ายๆกับเรามาก่อนครับคือเมื่อยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับเราครับแต่พระองค์เนี่ยตั้งเป้าหมายชีวิตไว้ถูกต้อง คือตั้งเป้าไว้ว่าจะกำจัดกิเลสในตัวครับ ทำกิเลสตัวเองให้หมดแล้วจะนำตนเองและผู้อื่นเข้านิพพานด้วยครับแล้วก็ตั้งใจบำเพ็ญเพียรฝึกฝนตนเองครับอย่างนับภพนับชาติไม่ถ้วนสุดท้ายพระองค์ก็ได้ตรัสรู้ สามารถกำจัดกิเลสได้เข้านิพพานได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็เลยบอกว่าถ้าใครฉลาดเนี่ยก็ต้องรีบแก้ไขตนเองนะครับตั้งเป้าหมายสูงสุดของชีวิตไว้ให้มั่นคง แล้วก็ไม่ประมาทในการสร้างความดีครับ ให้หมั่นทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาให้เต็มที่เพื่อกำจัดกิเลสให้หมดจะได้พ้นทุกข์ตามอย่างพระพุทธเจ้าด้วยนะครับท่านก็มีข้อเตือนใจเอาว่าบางคนเนี่ยครับ เริ่มแรกก็ตั้งเป้าหมายชีวิตไว้ดีครับเช่นตั้งใจจะทำมากินโดยสุจริตแต่กำลังใจยังไม่เข้มแข็งพอครับพอทำไปนานเข้ารู้สึกว่ารวยช้าไปไม่ทันใจเป้าหมายชีวิตก็เลยเขวครับสุดท้ายก็เริ่มไปคดโกงคนอื่นเขาก็มีหรือบางคนครับตั้งใจจะทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาแต่ถูกคนอื่นเย้าแหย่บ้างล้อเลียนบ้างเจอสิ่งยั่วยุบ้างเลยเลิกปฏิบัติธรรมไปก็มีปล่อยชีวิตไปตามอำนาจของกิเลสแทนครับคือท่านบอกว่าคนบางคนเนี่ย เริ่มต้นเนี่ยตั้งเป้าไว้ดีแต่สุดท้ายเนี่ยไม่สามารถที่จะรักษาเป้าหมายชีวิตที่ดีของตัวเองได้ปล่อยตัวไปตามกระแสกิเลสในมงคลนี้ท่านก็เลยมีหลักธรรมที่จะทำให้เรารักษาเป้าหมายชีวิตให้มั่นคงได้ครับ ก็คือ1ครับท่านบอกว่าฝึกให้เป็นคนมีศรัทธาครับคือมีเหตุผล เชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อท่านบอกว่าศรัทธากับงมงายนี่มันต่างกันเนาะเชื่ออย่างมีเหตุผลประกอบด้วยปัญญาท่านเรียกว่าศรัทธา เชื่ออย่างไร้เหตุผลปราศจากปัญญาเรียกว่างมงายครับเนี่ยแล้วท่านก็มีศรัทธาขั้นพื้นฐาน4อย่างครับเชื่อกรรมเชื่อในผลของกรรม เชื่อว่าสัตว์มีกรรมเป็นของตนแล้วก็เชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริงนะครับนี่ศรัทธาขั้นพื้นฐาน4อย่างนี้เป็นศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับ ข้อที่2ฝึกให้เป็นคนมีศีลอย่างน้อยก็ศีล5นะซึ่งเรื่องของศีลเราก็จะได้ไปดูในมงคลที่9เรื่องของการมีวินัยกันต่อไปนะครับ ข้อที่3ฝึกให้เป็นคนมีความรู้เป็นพหูสูตรนะครับมันศึกษาความรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม ข้อที่4ฝึกให้เป็นคนมีจาคะรู้จักเสียสละ มีอยู่2ความหมายนะครับอันแรกสละทรัพย์สิ่งของเป็นทาน คือกำจัดความตระหนี่ออกจากใจ จึงเป็นที่รักของคนทั้งหลายครับ อย่างที่2สละอารมณ์บูดเป็นทานคือละอารมณ์โกรธพยาบาทให้อภัยทานทำให้ใจเป็นสุข คนเราเนี่ยต้องรู้จักเสียสละคือบางครั้งเนาะเราคุยเรื่องการเสียสละเราคุ้นแต่การเสียสละสิ่งของการบริจาคแต่จริงการสละอารมณ์บูดเป็นทานนี่ก็สำคัญนะครับนะจะได้ทำใจของเราเนี่ยให้เป็นสุขไม่ขุ่นมัวนะครับสุดท้ายท่านบอกว่าฝึกสมาธิเพื่อให้ใจผ่องใสเกิดปัญญาบอกว่าข้อนี้สำคัญที่สุดเลย เพราะคนที่เขาไม่สามารถรักษาเป้าหมายให้มั่นคงไว้ได้มีเป้าหมายชีวิตที่คลอนแคลนเนี่ยเพราะว่าใจของเราครับขาดความมั่นคงทนต่อความยั่วยุไม่ได้ แต่การฝึกสมาธิเป็นการฝึกใจครับทำให้ใจเรามีพลังมีความหนักแน่นเข้มแข็ง คนที่ฝึกใจมาดีครับใจผ่องใสเกิดปัญญาเนี่ยก็เลยสามารถรักษาเป้าหมายชีวิตไว้ได้โดยสมบูรณ์ครับแล้วก็มีปัญญารู้จักวางเป้าหมายชีวิตไว้ถูกต้องด้วย การฝึกทั้ง5ประการนี้เนี่ยท่านเรียกว่าสารธรรมนะครับแปลว่าธรรมที่เป็นแก่นครับท่านบอกว่าใครมีคุณธรรม5ข้อนี้เนี่ยก็จะเป็นคนที่มีแก่นคนอย่างแท้จริงสามารถตั้งตนชอบได้นั่นเองนั่นก็เป็นหลักที่เราควรจะเอาไปปฏิบัติครับสารธรรมทั้ง5ข้อเนี่ยเป็นเหมือนมงคลธรรมเนี่ยครับความเจริญก้าวหน้าจะเกิดขึ้นมาเมื่อเราได้ลงมือปฏิบัติทั้ง5ข้อนี้แล้วก็ปิดท้ายด้วยอานิสงส์แห่งการตั้งตนชอบครับท่านก็บอกว่าเราตั้งตนไม่ชอบเนี่ยจะเป็นผู้ที่สามารถพึ่งตนเองได้ เป็นผู้ไม่ประมาทนะครับนะเป็นผู้เตรียมพร้อมไว้ดีแล้วก่อนตายนะตั้งเป้าหมายเราไว้ดีแล้วนะครับเป็นผู้ป้องกันภัยในอบายภูมินะครับเป็นผู้มีแก่นคนนะครับเนี่ยจะได้รับสมบัติทั้ง3คือมนุษยสมบัติทิพยสมบัติและนิพพานสมบัติได้โดยง่ายเนี่ยครับก็มีไปยานใหญ่ไว้ให้เนี่ยเพราะว่าอานิสงส์มีเยอะมากนะครับนะแต่ว่าโดยหลักๆก็คือเราตั้งตนไว้ชอบเนี่ยให้เราได้รู้จักตั้งเป้าหมายที่ถูกก่อนเนาะแล้วประคับประคองตัวเราเองครับไปหาความรู้ไปภาคเพียร พยายามที่จะฝึกตัวเราไปให้ถึงเป้าหมายนั้นให้ได้นะครับ ในมงคลนี้ท่านก็ปิดด้วยพุทธพจน์ว่ามารดาบิดา ก็หรือญาติเราอื่นพึงทำเหตุนั้นให้ไม่ได้ แต่จิตที่บุคคลตั้งไว้ชอบแล้วพึงทำเขาให้ประเสริฐกว่าเหตุนั้นได้ นี่ก็เป็นทั้งหมดในมงคลหมู่ที่2แล้วนะครับนะจบมงคลหมู่ที่2มงคลที่6ว่าด้วยเรื่องของการตั้งตนไว้ชอบเดี๋ยวข้างหน้าเราจะขึ้นสู่มงคลหมู่ที่3ต่อไปในมงคลที่7นะครับวันนี้ก็คงเพียงเท่านี้ครับ
ใครมีคำถามสามารถเขียนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ